วันหยุดไปร้านกาแฟกัน วันนี้เราอยู่ที่ Mezzo Coffee เป็นแบรนด์ไทยที่สนับสนุนเกษตรกรไทย ใช้เมล็ดกาแฟ house blend สูตรพิเศษ จากแหล่งเพาะปลูกที่ดีที่สุดในภาคเหนือทำให้ได้รสชาติกาแฟที่หอมละมุนและมีเอกลักษณ์ มีเมนูใหม่มาแนะนำ Chia Seeds and Oat Milk เป็นเครื่องดื่มที่ผสมเมล็ดเจียกับ oat milk มีโอเมก้า 3 แล้วก็ไฟเบอร์ มี 4 รสชาตินะ มี coffee latte มัทฉะลาเต้ ช็อกโกแลตลาเต้ แล้วก็ Thai tea latte เราสั่งมัทฉะลาเต้กับ coffee latte มา สั่งเบเกอรี่มาเพิ่มด้วยเป็น red velvet กับบลูเบอร์รี่ชีสเค้กมัทฉะลาเต้หอมมัทฉะแท้จากญี่ปุ่น ไม่หวานมีกลิ่นหอมของนมโอ๊ตอร่อยกลมกล่อม coffee latte กาแฟหอมเข้มละมุน ทั้งอร่อยทั้งดีต่อสุขภาพ แถมตอบโจทย์ช่วงเทศกาลกินเจด้วยนะ ส่วนเบเกอรี่ที่นี่มีให้เลือกเยอะมาก เบเกอรี่ใช้เนยสดแท้ 100%ที่ร้าน Mezzo Coffee จะใช้เม็ดกาแฟที่คั่วใหม่ บดสดใหม่แบบแก้วต่อแก้วเลย และเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของนม จะใช้นมสูตรพิเศษ Mezzo Milk นมพร่องมันเนย ผสมเวย์โปรตีน ที่ผ่านการตรวจสอบและรับรองว่าไม่มีไขมันทรานส์ เครื่องดื่มจะมีรสชาติกลมกล่อมหอมมัน มาลองเมนูใหม่ Chia Seeds and Oat Milk ได้แล้ววันนี้ ที่ Mezzo ทุกสาขาเลย